ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สำหรับ EP 7 part 1นะคะทำไมทำกับเราแบบนี้
เนาะ
เราน่ะคิดว่าจะรู้ผลทั้งหมดน่ะในคลิปใน EP นี้แล้วอ่ะ
ใช่ เนาะต้อง
เขาทำอาหารกันนานไปอ่ะ
<laughs> เออ
ทำให้เราอารมณ์ค้างเลยอ่ะยังไม่ได้รู้ตำแหน่งแต่ว่าเมื่อกี้เราลุ้นอันดับ
เนาะ 2 กับ 3
2กับ3เพราะว่าเราคิดว่าซิลิน่าอีเกาน่าจะอยู่ที่เดิมอันนี้คือรู้สึกแบบเซนๆนิดนึง
เนาะ ใช่
ใช่แต่ที่เราว่าเป็นไปได้ก็จะมีอันดับ2กับ3เนาะ
เขาคู่ขี้กันมาตลอดไง
ใช่ถ้าคนนึงขึ้นคนนึงลงก็น่าจะ2ลงจัวลงแล้วก็เน่เน่ขึ้น
จั๋ว อืม
หรือเน่เน่ขึ้นไปที่1หรือเปล่าแล้ว
เออว่ะ
ก็ซิลิน่าลง2หรือเปล่า
ใช่ งั้นมันก็ต้องมีคนอันดับลดลง
ก็น้องจั่ว 3ไง
ลดลง3คนดิทั้งนั้นเออลดลง2 คนเออ
2 เหรอ เออว่ะ
อันดับลดลงก็ต้อง2
อ๋อเมื่อกี้เขาบอกลดลง1แล้วก็
1 เพิ่ม1
แสดงว่าอันดับ2กับ 3มาแหละ
นั่น 2กับ 3เนี่ยเออ
หรือ1กับ2
เออว่ะไม่แน่
หรือไม่ถ้า1กับ2อันดับ3อยู่เท่าเดิมเหรอ
ใช่
หรอ
อืม
หรือ1กับ3เออ1กับ3อ่ะ
สลับกันเลยเหรอ
เอ
เออโหดเกิน
อเป็นไม่ได้นะมันเป็นไปได้หมดอ่ะ
ไม่
เออแต่ก็คงเป็นไม่ได้หรอกเนาะซิลีน่าไม่น่าตกไป3
เออหนึ่งโหดเกินใช่หนึ่งคะแนนเยอะมาก ไม่น่าไม่น่า
ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาย้อนนิดนึงแต่ต้น EP เนาะวันนี้ก็มีกิจกรร
ซื้อของที่ตลาดทำอาหาร
ม ใช่เหมือนกับทำซื้อของมาให้เชฟพาทำอาหารละกันไม่ใช่ว่าเชฟทำอย่างเดียวก็คือทุกคนพาทำมีทั้งแก๊งที่ทำไม่เป็นกับทำอาหารเป็นอยู่แล้ว
ใช่ เออ ใช่
ซึ่งแก๊งแรกก็คือทำไม่เป็นก็วุ่นวายกันมาก
เออ
คือคนไม่เป็นก็คือไม่เป็นจริงๆจนขนาดแบบต้องบอกทุกขั้นตอนอะ
เขาสังเกตว่าเหมือนไมค์ไม่ค่อยได้ยินเนาะเออ
ใช่แล้วมันน่าจะเป็นเสียงหลายๆคนตีกันอะทีมเราอาจจะคุยกันด้วยว่าเอ้ยต้องอย่างนั้นอย่างนี้ทีมเนี้ยก็เลยเหมือนอาจจะไม่ได้ยิน
อืม อืม
มันก็เลยวุ่นวายแบบบอกให้หยุดเทก็แบบ <laughs> เทหมด
เออใช่ที่จริงต้องไปยืนใกล้ๆเนาะ
เออเนาะที่จริงไม่ควรให้ยืนไกลมันเป็นกติกาเหรอหรืออะไร
ยืนไกลทำไมวะเออ เออไปยืนใกล้ๆก็ได้ก็บอกให้ทำแค่นั้นแหละ
ก็แค่ห้ามว่าไม่ให้จับช่วยก็พอเนาะ
เออ
เออมันก็เลยวุ่นวายไม่ทีมงานอาจจะคิดไม่ถึงในตรงนั้น
เออ อืมเนาะ
ใช่แล้วก็ทำอาหารกันเนาะตอนที่ก่อนจะมาทำอาหารก็มีการไปจับจ่ายตลาดกันในแก๊งนั้นก็
เออ
มีการต่อราคาเก่งกันมากต่อรองราคาคือนอกจากเด็กปีก่อนๆที่เราเห็นต่อราคาเก่งแล้วปีนี้ก็ใช่ย่อยนะ
ใช่ เออ ใช่ต่อโหด
ต่อโหด แต่คนที่เขาไม่ลดให้เขาจะให้ฟรีอ่ะดันจะจ่ายเขาเกินราคาอีกนะเออตลกดี
เออ เออเออเออ
มีแฟนคลับเนาะมีแฟนคลับน้องๆหลายๆคน่ที่เขาอยากจะ
ใช รู้จักหมดเลยอะ
ใช่เขาอยากจะให้อยากจะเหมือนกับให้ด้วยความเต็มใจอะไร
ใช่
เออเข้าใจ feel เนาะสมมติว่าเราเป็นแม่ค้าอยู่แล้วแบบแจ็คสันหวังมาซื้ออย่างเงี้ยสมมติ <laughs> สมมติฉันขายทุเรียนอยู่อย่างเงี้ยแจ็คสันหวังเดินมาเอาทุเรียนหน่อยค่ะอย่างเงี้ยฉันให้ทั้งแผงนั่นเลยนะ
เออ <chuckles> แล้วถ้าฉันล่ะ
อะไร
ถ้าฉันไปซื้อล่ะ
เออขว้างเปียกใส่
คิด
ขว้างเปลือกใส่
<chuckles> เปียกอะไรล่ะ <chuckles> เธอนี่
เปลือก
ฉันก็
รู้เลยว่าเป็นคนอีสานพวงเปียก
อืม
ขว้างเปลือกใส่ ไม่เขาคือแบบเรากำลังจะแบบว่าเปรียบเทียบไงความรู้สึกของแฟนคลับอี้หยางแฟนคลับเซียหนิงแล้วก็น้องอันนั้นน่ะที่แบบว่าอุ้ยฉันรู้จักเธอจนแฟนเป็นแฟนคลับเธอ่นะเหมือนฉันโหวตให้ตลอดเงี้ยก็แค่แบบผักผลไม้อะให้ฟรีได้
อืม ใช อืมใช่เพราะโอกาสจะให้แบบนี้มันยาก
ยากที่จะมาถึงตัวอย่างนี้ที่อยู่ใกล้กันขนาดนี้เนาะแต่น้องก็ไม่เอาน้องบอกว่าเออให้ฉันซื้อเธอเธอขายเท่าไหร่ใคร
อืมใช่ อืม ให้เพิ่มด้วย
ให้เออให้เพิ่มให้ติปเพิ่มด้วยน่ารักกันน่ะ
30 หยวนมั้ง
ใช่แต่ร้านไหนที่ไม่ลดก็คือต่อนะ
อืม <chuckles>
ต่อแหลกลานเหมือนกันนะ
เออ
บางทีมก็คือต่อโหด
เนาะต่อครึ่งๆบางทีนะ
เฮ้ยเรามีพี่คนหนึ่งพี่ผู้ชายที่ให้ฟรีด้วยเนาะแซลมอนปลาเรืออะไรหรือกุ้ง
เออให้เนื้อหรืออะไรนี่แหละ
อ๋อเนื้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 อ
อืมเนื้อ
ใช่น่ารักมาก
เนื้อ โคตรดี
เข้าใจนะคือบางคนเขาก็ชอบพี่ผู้ชายอาจจะเป็น fanboy ของใครสักคนหนึ่งในแกนั้นแต่แก่ไม่ได้แสดงออกไงแกก็แบบนิ่งๆไว้แต่ที่จริงอาจจะเป็นแฟนคลับของใครสักคนหนึ่งในนั้นก็เลยอยากให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช เออ เออ เออใช่
เออแล้วก็มีการจับจ่ายต่างๆแล้วก็มีงอนกันหนึ่งกลุ่ม เนาะน้องอีฝานกับน้องเทียนอะไรนะน้องชื่ออะไรนะจะจาง
เออ อืม น้องชื่ออะไรเทียนอะไรวะ
เทียนอะไรสักอย่างน้องเทียนเทียนอ่ะ
อืม อืม
ก็เหมือนกับว่าน้องอี้ฝานอ่ะฝากฝังน้องเทียนว่าให้ไปซื้อช็อกโกแลตให้หน่อยเอาเงินให้400ด้วยนะ
ใช่ เออ
400หยวนซึ่งน้องอ่ะก็มันไม่มีช็อกโกแลตน้องก็เลยแบบซื้ออันอื่นแบบว่า
อืม
หลายๆอย่างให้น้องทั้งแบบมีเป็ดย่างมีขนมเนาะที่น้องไปซื้ออ่ะไปล่าซื้ออ่ะ
มีเป็ดอืม พอน้องเดินตามหามันไม่มีจริงๆไง
ใช่ แล้วพอมาถึงอ่ะด้วย feel เพื่อนแบบรอคอยช็อกโกแลตไงแบบว่า
อืม
feel แบบฉันต้องได้กินช็อกโกแลตวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไม่ได้ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนน้องอาจจะชักสีหน้าว่าเอ้ยทำไมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนมันเหนื่อยไง
เออ อืม เออใช่
คนมันไปซื้อให้แล้วมันเหนื่อยมันก็เลยแบบนอยแบบ
ไม่มันก็ต้องรู้สึกนอยอยู่แล้วเพราะเราคนที่พยายามอืม
พยายาม เข้าใจน้องน้องบอกว่าฉันก็พยายามที่จะหาอย่างอื่นมาทดแทนให้เธออะไรเงี้ยแต่เธอไม่เห็นค่าไงเธออยากกินช็อกโกแลต
อืม
feel คนรอกับ feel คนแบบไปแล้วมันเหนื่อยไง
เออ
แล้วน้องก็ไปแต่น้องก็ไม่ได้งอนมากน้องไปก้มตักถั่ว
เออเราไม่เห็นกันเนาะ
คาดกันนิดนึง
โคตรงง
เออก็มีการปรับแบบเออกัน
เออ ความเข้าใจ
ง้อกันนิดนึงเออก็น่ารักก็สนิทกันสองคน
อืม
อ่ะทีนี้ก็พอมีการทำอาหารแล้วก็มีการกินเนาะมีก็ช่วงท้ายอาจารย์ก็มาแก้สถานการณ์กัน
ใช่ทำให้มันอร่อยขึ้น
อาหาร น่ากินมาก
แต่ละคนฝีมือดีมากอะ
ใช่แต่น้ำมันก็เยอะเหมือนกัน <laughs> ดูจะเลี่ยนเหมือนกันนะ
<chuckles> อืม
เออแล้วก็ทีนี้ก็เป็นการเหมือนกับประกาศเลยใช่ปะ
ใช่
ประกาศผลเนาะด้วย
เหมือนเขาเตือนน่ะเตือนให้เก็บของก่อนทุกคนต้องเก็บเลย
อ๋อใช่ใช่มี
ตอนกลางคืนเพราะจะปิดโหวตแล้วใน3
อืม
ชั่วโมง ก็เลยพากันเก็บก็มีโมเมนต์ร้องไห้กัน
ถ้าสมมุติว่าเราอันดับ1 ถึง 3อ่ะเราต้องเก็บไหมอันนี้ไม่รู้ไงอยากรู้ว่าน้อง1 ถึง 3หรือ1 ถึง 5อย่างเงี้ยเขาเก็บกันไหมฮึ1 ถึง 7อ่ะอย่างเงี้ย
แต่เขาเอากระเป๋าออกมาอยู่นะไม่แน่ใจ
อ๋อนั่นอาจจะเป็นกระเป๋าเปล่าก็ได้
เอออาจจะ
เพราะว่าน้องอาจจะมองว่ามันอันดับแบบที่เอาเข้าอ่ะมันยังเยอะอยู่ไงอย่างเช่นอาจจะครึ่งนึงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ยังไงก็ไม่หลุด อืม
ใช่ ก็เลยแบบอันนี้สงสัยเฉยๆว่าเขาเก็บกันไหมฮึแต่ว่าถ้าเราอยู่ท้ายๆอ่ะเราเก็บอยู่แล้วแหละเราก็แบบสองจิตสองใจว่าเออมันยังไงมันก็แบบ
ใช่ ยังไง
เสี่ยงๆอะไรเงี้ย
เก็บไว้ก่อนเลยดีแล้ว
ใช่ ก็มีการเหมือนกับล่ำลากันนิดนึงเนาะมีการแบบว่าอัดวิดีโอ
ใช
เนนี่ก็ร้องไห้แบบ
่ อืม
ทีแรกฮึบมากแล้วเขาน้ำตาคลอไม่รู้ทำไมแบบเนเน่ร้องไห้แล้วมันดูแบบ
เออ อืม
ดูเหมือนน้องไม่อยากร้องอะแล้วก็ <laughs> จะร้องอะไรเงี้ยแบบเออน่าสงสารนะเมื่อกี้เขาก็น้ำตาคลอไปเลยดิ
เออ
เออน่ารักอะแบบเขารักกันมากอะเด็กๆ
ใช่เขาสนิทกันเนาะ
ใช่เหมือนเนเน่จะสนิทกับตู้ตู้เนาะแล้วก็มีน้องนั่นแหละอูย่าลู่นะที่เป็นเพื่อนสนิทอะไรคนเนี้ยสนิทกันรักกันมากอะแล้วชอบแบบน้องอูย่าลู่ที่แบบว่า
ใช่ อืม ใช่
แบบ spoil เนเน่ตลอดแบบเนเน่อยากกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ เห็นตอนร้องไห้ไหมล่ะ
ฉันซื้อได้ไหมอะไรเงี้ย
เธอร้องไห้เธอยังสวยอะไรเออ
น่ารักมากเลยอะคือเป็นคนที่ถ้าเรามีเพื่อนแบบเนี้ยเป็นแต่เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรวะแบบพลังบวกอะ
เออ ใช่พลังบวกเยอะ
เป็นแต่ไม่คิดร้ายกับใครอยู่ด้วยแล้วแบบ support จิตใจเราได้ดีอะ
อืม ใช่
ใช่คือเพื่อนแบบนี้ดีมากแล้วก็น่าจะเห็นแบบเห็นหลายๆคนมาบอกว่าเขาสนิทกันมากเขาก็คงเป็นเพื่อนกันจนถึงทุกวันนี้แหละเขาว่า
อืม เนาะ โอ้ยเป็นฉันฉันก็คบ
เนาะเป็น
ไปตลอด
เนาะมันหายากมากเลยเพื่อนที่แบบเราไปอยู่ต่างประเทศนะแล้วมีคนอย่างเงี้ยมาช่วยเราทางด้านภาษาทางด้าน
เออ อืม
support จิตใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะทั้งที่แบบเขาไม่จำเป็นต้องช่วยไง
ใช่เขาแบบ ไม่จำเป็นต้องมาลำบากกับเราขนาดนี้ต้องมานั่งแปลนั่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามองในมุมของคนที่ไม่ได้แบบมีใจอะไรอย่างเงี้ยกับเราอ่ะนี่แหละน้องถือว่าเนเน่โชคดีมากๆเลยที่ได้เพื่อนดีขนาดนี้เนาะ
อืมใช่ ใช่ อืม เนาะดี
แล้วก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูสนิทกันมากก็คือกลุ่มของ อี้ฝานเหรอ
เนี่ย
อี้ฝานแล้วก็พวกเทียนนั่นแหละแล้วก็มีอีกคนนึงอ่ะน้องที่หน้าเหมือนพี่เทาอ่ะ
อ๋ออืม อ่า
อันนี้ก็สนิทกันนะเห็นเวลาเขาตอนที่เขาพูดตรงที่ประกาศอันดับอ่ะน้องที่เป็นเพื่อนน้องที่หน้าเหมือนพี่เทาอ่ะ
อืม
ก็แบบคอยแบบอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนตลอดเลยเหมือนสนิทกันมากอ่ะ เพราะว่าเขาน่าจะนอนห้องเดียวกันด้วยหรือเปล่า roommate กัน มันจะมีห้องใหญ่ห้องเล็กอะไร
อันไหน ที่อยู่ห้องเดียวกันน่ะกับน้องที่หน้าเหมือนพี่เทาอ่ะจะมีอี้หยางเซียหนิงที่นั่ง
อ่า อ๋อเอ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 อใช่อันนี้ก็สนิทกัน
อืม
เขาน่าจะสนิทกันแก๊งใหญ่
ใช่สนิทกันเยอะ
แต่ว่ามิตรภาพของอี้หยางกับเซียหนิงก็คือดีมากเลยนะ
ใช่
รู้สึกว่าเขารักกันมากเห็นตอนอี้หยางพูดไหมว่า
เนาะ ที่รัก
ทำไมถึงเลือกคนนี้ไปตลาดด้วย
เออ เพราะความรักนะ
เพราะใช้ความรักมั้งอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนจะทำเหมือนกับไม่รักกันแต่ว่ารักกันมาก
เออเออ อืม ใช่
แล้วตอนที่อี้หยางพูดใส่ไมค์ตอนที่ประกาศเมื่อกี้เขามองหน้าเซียหนิงอะเซียหนิงยังไม่ได้ขึ้นไปนะตอนแรกอะเซียหนิงยังอยู่ข้างล่างอยู่ยังไม่ได้ประกาศ
อืม
เซียหนิงมองอี้หยางแบบเอ็นดูมากเลยนะ
ใช่อยาก
มองด้วยสายตาที่แบบ เหมือนภูมิใจใช่ใช่เขาน่าจะสนิทกันมากตอนที่อยู่ต่างประเทศอะที่เหมือนกับคนมีคนมาบอกเราอะว่าเขาเคยไปเหมือนกับเดย์ที่ต่างประเทศหรือไปฝึกนี่แหละ
ภูมิใจกับเพื่อนอืม อืม
น่า
คนละวงเลยไหม
จะคนละวงแต่ว่า
อืม
สนิทกันที่นู่นก็คือ feel แบบคนจีนเหมือนกันแล้วไปอยู่น่าจะเกาหลีนะน่าจะเกาหลีก็แบบน่าจะสนิทกันไปไหนมาไหนกินข้าวแกงอยู่กันเนี่ยมันก็เลยรักกันมากมั้งเขาคิดว่านะ
อืม อืม
เขาก็เลยเหมือนกับมิตรภาพเขาแน่นอยู่แล้วพอเขามาอยู่ในรายการมาเจอกันเขาก็แน่นเข้าไปอีกอ่ะ
แน่นเข้าไปอีก
ใช่อันเนี้ยชอบมิตรภาพนี้มากเลยนั่นแหละก็คุยกับพี่ยินอยู่ว่า เฮ้ยอยากให้เขาแบบเดทด้วยกันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอ่ะเคยพูดขำๆกับพี่ยีนเราก็เซลเนาะว่าพี่ยีนแกเชียร์อี้หยางออกนอกหน้าแล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่ได้หรอกอี้หยางนะเขาเหมือนเซียหนิงจนเกินไปนึกว่าเป็น
เออ เออ
main dance เหมือนกันไงเพราะว่ามันไม่แบบ
เออ
main dance ไม่ควรมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยในวงแต่ว่าพี่ยีนก็เลยบอกว่าเนี่ยเพิ่งมารู้กันทีหลังว่าเขาเป็น main ร้องเว้ย
ใช่ อืม
มีสิทธินะ main ร้อง
เออเป็นร้องที่เต้นได้ด้วยนะ
แต่เข้าไป อันดับต้นๆก็ main ร้องเยอะเลยนะ
ใช่โอ้
มีใครบ้าง main ร้อง
สามคนแรกก็มันร้องหมดเลย
สามคนแรกก็ main ร้อง
อืม
เบอร์7อีก
เออ
อี้จินก็ main ร้องเจ้าเย่
ใช่
main dance แล้วใครอีกที่เข้าไปเมื่อกี้
<chuckles> อี
อี้ฝาน main อะไรอ่ะ
อีฝาน ไม่รู้ว่าเมนอะไร
เออน้อง main อะไรวะ dance เหรอไม่น่าใช่ dance
ไม่น่าใช่น้องก็ น้องกลางๆอืมกลางๆใช่น้องยังไม่ชัดเจนอืม
กลางๆเออน้องยังไม่รู้ยังไม่ชัดเจนอันนี้ยังไม่ชัดเจน เจ้าเย่เขาได้ปักไหมเขาเชียร์ใช่ปะแต่เขาไม่ได้ปักมีติงที่ปักน้องใช่ปะ
อืม ใช่
แต่หลังๆฉันโดนน้องตกด้วยความน่ารักของน้องออล่า
อืม
เหมือนเด็กฝรั่งอ่ะชอบแบบอยากหยิกแก้มอ่ะแบบ เหมือนตัดผมสั้นๆแล้วก็หน้าแบบว่า
เออ
<laughs> หน้าแบบอุ้มๆหน่อยแล้วก็เป็นตาโตๆอ่ะน่ารักเออแล้วก็เขาชอบอ่ะพูดเรื่องหน้าอุ้มชอบหน้าเซียหนิงตอนมัดผมมากเลย
อ่า
น้องเหมาะกับการแบบมัดผมแล้วแบบแต่งหน้าอ่อนๆอ่ะมันดูใสแล้วก็ชอบความแบบอุ้มๆแก้มอุ้มหน้าผาก
เออ
อุ้ม หัวงอนๆคือมันดู perfect อ่ะฉันชอบผู้หญิงหน้าแบบนี้น่ารัก โอเคแล้วก็ประมาณนี้เนาะใน EP นี้นะคะเราก็มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน
อื ม
EP หน้าว่าใครจะได้เข้าไปเนาะเพราะว่าในอันดับเดนน่าจะชัดเจนค่อนข้างชัดเจนแต่ว่า
ใช่ ใช่
ในอันดับที่เข้ารอบเนี่ยจะมีใครแล้วก็มีคนอื่นๆที่พี่ยินเชียร์ไหมเพราะว่าเมนพี่ยินหลายคนยังไม่ได้เข้าอย่างเช่น
เออหวังคือ
หวังเคอแต่อย่างฮุยเข้าไปแล้วเนาะ
อืมอย่าหุ่น 12
มีหวังเคยมีหวังเคอ มีใครอีกไหมที่เธอเชียร์แล้วยังไม่ได้เข้าอ่ะ
เหี้ยน้องแมงป่องแต่ไม่ได้ปักนะ
น้องแมงป่องอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาว่าได้เข้าเอาจริงๆแมงป่องอ่ะได้เข้าแน่นอนแล้วก็น้องหวังคือได้เข้าแน่นอน
ใช่น้องแมงป่องใช่ อืม
เนาะ
ใช่ความสามารถสูง
ใช่แล้วก็รอลุ้นพวกน้องลาน่าอะไรที่แบบเด่นๆน้องตู้ตู้อะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบเห็นหน้าค่าตาน้องแล้วก็ความสามารถ
เออ เนาะ
สูง น่าจะได้เข้าอยู่หลายๆคน
ใช่
น้องชุดแดงเธออีก
เออชุดแดง
น้องที่เป็นเพื่อนกับเจนหนาน
เออ
<laughs> นะอันนี้ก็น่าจะได้เข้านะเรารอลุ้นกันแล้วกันเนาะ
เนาะ โอเคไป
โอเคค่ะสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะเจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ